Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 Minutes Podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า และบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมบทความที่ชื่อว่า 10 insights that can help you get everything you wanted นะครับ คนเขียนชื่อคุณ Veronica Whedon เขาเขียนใน Better Humans นะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมอ่านบทความของคนนี้นะครับ น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ มีอะไรบ้าง 10 เรื่องนะฮะ ข้อที่ 1เขาบอกว่า คุณวางความสนใจของคุณไว้ที่ไหนนะครับ คุณได้ใส่พลังงานไปไว้ตรงนั้นนะครับ คือความสนใจของคุณอยู่ที่ไหนอะพลังงานของคุณจะอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเนื่องจากพลังงานเรามันมีจำกัดถูกไหม เวลาเราอยากจะทำอะไรให้ได้อะเราต้องใส่พลังงานให้ถูกที่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดก่อนว่าณขณะนี้เนี่ย คุณได้ใส่พลังงานอยู่ถูกที่หรือเปล่า โดยที่ตั้งคำถามตัวเองว่าเรื่องที่เราสนใจอยู่ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ ควรจะให้พลังงานกับมันใช่ไหมเพราะว่าไม่ว่าคุณจะสนใจอะไรก็ตามเนี่ยพลังงานมันจะไปอยู่ที่นั่นทันทีนะครับข้อที่2เขาบอกว่า your personality becomes your personal reality นะฮะมีการเล่นคำนิดหน่อยแปลว่าอะไร คือบุคลิกลักษณะของคุณ นะครับมันกลายเป็นตัวตนของคุณนะครับ 95% ของคนที่อายุประมาณสัก30 ขึ้นไปเนี่ยนะครับเราตอนนี้เนี่ยเรามี จิตใต้สำนึกที่ control ชีวิตเราอยู่เกือบทั้งหมดแล้วนะครับเรามีวิธีการจัดการกับอารมณ์นะครับเรามีความเชื่อเรามีมุมมองเรามี พฤติกรรมที่ ค่อนข้างจะเซตละ เปลี่ยนยาก นะฮะเปลี่ยนยากนะครับ ถ้าเกิดว่าสมองของคุณเป็นเหมือนกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบที่เราเชื่อกันนะครับ self talk ก็คือสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองอะความคิดของคุณเนี่ยมันเหมือนกับโปรแกรมที่ run มันอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยบุคลิกภาพของคุณเนี่ยนะครับ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเขาบอกว่าบุคลิกภาพมันเป็นแบบนี้นะหนึ่งคุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณเป็นแบบนี้นะครับสองคุณทำตามสิ่งที่คุณเชื่อสามคุณจะเป็นสิ่งนั้น นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณอยู่หลังเวทีกำลังจะขึ้นพูดนะครับแล้วคุณแบบ คิดถึงแต่แบบว่ามันต้องเลวร้ายสุดๆแน่ๆเลยเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะเดินออกไปพูดบนเวทีเนี่ยนะครับอันนี้คือความคิดและความเชื่อของเรานะครับแล้วคุณก็จะเริ่มเหงื่อแตกนะครับใจคุณก็จะเริ่มเต้นเร็วนะครับคุณอาจจะรู้สึกแบบ วิววิวนิดหน่อยนะฮะอันนี้เป็นความรู้สึกตอนที่คุณเดินขึ้นไปอยู่บน เวทีเนี่ยนะครับ คุณ ลืมสิ่งที่คุณจะมาพูดไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็แบบเละเทะไปหมดนะครับ แล้วก็คุณก็จะ บอกกับทุกคนว่าเห็นไหมผมพูดในที่สาธารณะไม่ได้ อันนี้คือ behavior หรือพฤติกรรมนะครับ ความเชื่อความรู้สึกและพฤติกรรมเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน นะฮะทันทีที่คุณเชื่อแบบไหนนะครับคุณจะรู้สึกแบบนั้น แล้วก็พฤติกรรมของคุณก็จะแสดงออกมา เป็นเขาเรียกว่าเป็น self fulfilling prophecy ก็คือ คำทำนายที่ทำให้จริงด้วยตัวมันเอง นะฮะ ผมเคยอธิบายความหมายของคำนี้แบบยาวๆไปแล้วนะใน Mission to the Moon ลอง search ดูได้นะฮะทีนี้เนี่ยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นวงจรที่ย้ำเลยว่าเฮ้ยคุณ present หน้าต่อหน้าคนเยอะๆไม่ได้ นะครับซึ่งถ้าเรากลับขากันเนี่ยมันจะช่วยมาก มันมี speech อันนึงบนใน TED เนาะที่ชื่อว่า How Body Language Shape Who You Are เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับ ถ้าใครไป search นะไป search คำนี้ได้ How Body Language Shape Who You Are ดีมากๆนะครับ อันนี้ผมทำจริงๆนะเวลาจะขึ้นพูดใหญ่ๆมองแบบหน้ากระจกแล้วแบบ ทำ body language ที่อยู่ในท่าที่พร้อมที่สุด แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเราพร้อมเราทำได้เราซ้อมมาเยอะแล้วนะฮะเรามีความมั่นใจ ตอนเดินเข้ามาเนี่ยมันต่างเยอะจริงๆนะไม่น่าเชื่อนะครับว่าของเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยเราคิดว่าเราใช้ความคิดเอาอย่างเดียวได้ใช่ไหมไม่ใช่อะมันมาจากหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ ข้อที่ 3 ครับ ร่างกายของคุณนะครับ มันบ่งบอก จิตใต้สำนึกของคุณ นะฮะ เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเนาะ 5%เป็นจิตสำนึก 95%เป็นจิตใต้สำนึก ดังนั้นร่างกายของคุณ เป็นยังไง มันสะท้อนจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่กับผู้คนแล้ว มั่นใจนะครับ อยู่ผู้คนแล้วสร้างความอบอุ่น สร้างความรู้สึกปลอดภัยให้กับคนอื่นได้นะครับ อันเนี้ยมันสะท้อนมาจากจิตใต้สำนึก ของคุณเลยนะ ฮะว่าคุณเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ร่างกายเราเป็นยังไง เราแสดงออกยังไงท่าทางการเดินการทำสีหน้าการชักสีหน้าอะไรพวกนี้เนี่ยมาจากจิตใต้สำนึกทั้งสิ้นนะครับ ข้อที่ 4 คือ ความเจ็บปวดเนี่ยนะครับ มันเป็นอารมณ์หนึ่งที่เราจะเก็บไว้ นะครับ article หนึ่งที่เขาบอกว่าเขาเขียนแล้วก็ชอบมากมีคนอ่านเยอะมากชื่อว่า you cannot outsource healing นะครับแปลว่าอะไรแปลว่า เราไม่สามารถที่จะ ใช้อะไรอย่างอื่นมาจัดการกับความเจ็บปวด แล้วมันจะหายไปได้ คุณมีวิธีเดียวที่จัดการความเจ็บปวดได้ คือคุณจะต้องไปจัดการกับเรื่องนั้นโดยตรง ในความหมายของเขาก็คือว่า คุณไม่สามารถที่จะ ใช้ของที่ทำให้คุณสมองสมมติชาๆไป เช่น เล่นมือถือ ดื่มเยอะๆหรืออะไรเงี้ย เพื่อที่จะเอาความเจ็บปวดออกจากเราไปได้ มีวิธีเดียวนั้นที่จัดการกับความเจ็บปวดได้ คือคุณต้องไป address มันหรือต้องไปหาความเจ็บปวดนั้นขึ้นมาแล้วจัดการกับมัน โดยตรงต้นเหตุเท่านั้นถึงจะทำได้นะครับ ความทรงจำนะครับที่ไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีอารมณ์ไม่มีอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยหลายครั้งมันจะ turn หรือมันจะกลายเป็น wisdom หรือปัญญานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยพอเราใส่อารมณ์ใส่แล้วไปปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่เป็นปัญญาหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาพวกนั้นออกไปหมดแล้วเราก็จะเริ่มเห็นว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างเพราะฉะนั้นความทรงจำของเราจะกลายเป็นปัญญาหรือว่า wisdom ก็ต่อเมื่อ คุณเอาอารมณ์ต่างๆ ความรู้สึกออกจากเรื่องนั้นไปนะครับ ข้อต่อมาเขาบอกว่าการนั่งสมาธิ นะครับการนั่งสมาธิเนี่ยจะทำให้สมองคุณเปลี่ยนได้รวดเร็วที่สุด ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเขาเรียกว่า rewire your brain นะ ฮะเพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจถึงการทำงานของจิตใจคุณได้มากขึ้น นะครับ ข้อที่7ฮะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงยีนได้ นะฮะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงยีนได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะ ทำให้มันอยู่ในแบบที่เราอยากให้มันเป็นได้มากที่สุดได้ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงยีนที่ไม่ดีในร่างกายเราได้ ซึ่งทุกคนก็คงจะพอมีนะฮะแต่ว่าเราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ด้วยพฤติกรรมของเรา 9 นะฮะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนจริงๆนะครับ ความตั้งใจที่ชัดเจนและเหตุผล ที่คุณไว้บอกตัวเองสำหรับการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่สุดนะครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เคยกล่าวไว้ว่า "I must be willing to give up what I am in order to become what I will be." คุณต้องสามารถทิ้งของที่คุณเป็นได้ หรือสิ่งที่คุณเชื่อได้ ถ้าเกิดคุณอยากไปมากกว่านี้ที่คุณอยากไปนะฮะ ข้อสุดท้ายนะครับ ชีวิตคือ progress not perfection นะเขียนไว้อย่างนี้คือชีวิตมันเป็นกระบวนการนะที่เราต้องทำไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าทำแล้วมันจะเสร็จ วันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นกระบวนการถ้าเราเชื่อในกระบวนการนะครับเราเชื่อว่ามันจะดีขึ้นทีละนิดเนี่ย นั่นแหละคือความหมายที่แท้จริงของชีวิต ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 Minutes Podcast Presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า และบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล อนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง